สวัสดีครับ และในที่สุดนะครับเราก็เดินทางมาถึง EP สุดท้ายแล้วนะครับของการทำรูบิคห้าเหลี่ยมนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆ เราควรจัดระเบียบมันสักหน่อยก่อนนะครับ ให้เป็นรูปดาวสมบูรณ์แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาสังเกตครับเพื่อนๆ เพื่อนๆจะสังเกตว่ามุมทุกมุมนะครับ แม้จะได้ด้านบนเต็มก็จริงนะครับ แต่มุมยังผิดสีอยู่นะครับ ด้านนี้นะครับควรจะเป็นสีครีมใช่ไหมครับ ส่วนด้านนี้ก็ควรเป็นสีชมพูใช่ไหมครับ ฉะนั้นชิ้นนี้เราก็ควรจะแก้ไขมันนะครับ วิธีการเล่นในวิดีโอนี้นะครับ ห้ามผลักลูกไปมานะครับ มองด้านใดก็ต้องมองด้านนั้นนะครับ และแกนที่อยู่หน้าเราจะเรียกว่าแกน F นะครับที่ก้มหน้ามองให้เป็นรูปหน้าคนเหมือนเดิมนะครับ ให้มีดั้งจมูกนะครับ ข้างใต้สุดก็คือสีขาวนะครับ ยังอยู่ด้านล่าง ส่วนวิธีเล่นนะครับใน part นี้นะครับก็คือจัดระเบียบมุมทุกมุมให้ถูกต้องนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ข้างหน้าผมนะครับ ถูกไหมครับ ยังผิดอยู่นะครับ ถ้าตัวนี้ผิดก็ต้องแก้นะครับ แต่ถ้าสมมุติตัวนี้ถูกแล้วนะครับ ผมก็เอาตัวอื่นที่ยังผิดนะครับ มาไว้ข้างหน้าผมแทนนะครับ แต่ตอนนี้ข้างหน้าผมตอนนี้มันก็ยังผิดอยู่นะครับ ฉะนั้นผมจำเป็นจะต้องเริ่มแก้ตั้งแต่ตัวนี้เลยนะครับ R ลงนะครับ จากนั้นนะครับ F ทวนเข็มนาฬิกา1ครั้งนะครับ แบบนี้นะครับ ลองทวนใหม่นะครับ สูตรครับ R ลงต่อด้วย F ทวนเข็มแล้วใช่ไหมครับ ทุกครั้งที่ทำสูตรจะต้องจบด้วยคำว่า R ขึ้นแบบนี้นะครับ เป็นการจบสูตรสำหรับการฝากนะครับ ผมขอเรียกว่าฝากถอนนะครับ จากนั้นนะครับเรามาดูนะครับว่าเราเอาตัวอะไรไปฝากครับ ตัวที่เราไปฝากก็คือดำขาวครีมฟ้า ทีนี้ห้ามผลักลูกไปไหนนะครับ แต่ดูข้างบนครับดำขาวครีมชมพูใช่ไหมครับ ให้สังเกตที่ชิ้นปีกได้เลยนะครับดำครีมฟ้าเห็นไหมครับตำแหน่งนี้นะครับเป็นตำแหน่งที่เราจะนำลงไปถอนกับตัวที่ฝากไว้เมื่อสักครู่นะครับ เริ่มสูตรการถอนนะครับ R ลง F ตามเข็มนาฬิกา จบด้วยคำว่า R ขึ้นเสมอนะครับ แบบนี้ เมื่อเราถอนเสร็จแล้วนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ จัดระเบียบแกนดาวสักนิดนึงนะครับ ให้ตรงแกนนะครับ แบบนี้นะครับ ข้างล่างนะครับอาจจะพังนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ แต่อย่าผลักหน้าไปไหนนะครับ ทีนี้ชิ้นต่อไปที่เราจะนำลงไปฝาก ใช่ชิ้นนี้หรือเปล่าครับ ผมถามเพื่อนๆให้ตอบในใจนะครับ ถ้าเพื่อนๆกำลังจะนำชิ้นนี้ลงไปฝากนะครับ ผมบอกเลยว่าตกม้าตายกันหลายคน ชิ้นนี้ไม่อยู่ในเงื่อนไขที่จะนำลงไปฝากนะครับ ชิ้นที่เราจะนำลงไปฝากจะต้องมีสีดำอยู่ด้านบนนะครับ ส่วนชิ้นนี้มันไม่มีนะครับ เราจะเพิกเฉยไปนะครับ ตัวถัดไปนะครับ เห็นไหมครับ ด้านบนมีสีดำนะครับ และข้างๆของเขาผิดนะครับ จากที่สมควรที่จะเป็นสีชมพูใช่ไหมครับ ฉะนั้นเราจะเลื่อนมาไว้หน้าเรานะครับ จากนั้นให้เริ่มทำสูตรเหมือนเดิมครับ R ลงตามด้วย F ทวนเข็มนาฬิกา และอย่าลืมที่จะ R ขึ้นนะครับ เพื่อเป็นการจบการฝากนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับ สีอะไรครับ ดำส้มเขียวใช่ไหมครับ ดำอยู่ตรงนี้นะครับ เขียวอยู่ตรงนี้แล้วก็ ดูชิ้นปีกได้เลยนะครับ ดำเขียวส้มนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับเป็นตำแหน่งที่เราจะลงไปถอนนะครับเริ่มครับ R ลง ตามด้วย F ตามเข็มจากนั้นจบด้วยคำว่า R ขึ้นเสมอนะครับหลังจากจบการถอนแล้วนะครับอย่าลืมที่จะจัดตำแหน่งก่อนนะครับจริงๆไม่ต้องจัดก็ได้นะครับแต่ผมอยากให้เป็นระเบียบนะครับ เพื่อจะมองง่ายนะครับในชิ้นต่อไปชิ้นต่อไปครับชิ้นมุมชิ้นนี้นะครับสมควรจะมาเป็นสูตรไหมครับสมควรนะครับเพราะว่ามีดำอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็สีครีมยังผิดนะครับ จากนั้นเริ่มฝากครับ R ลง F ทวนเข็มนาฬิกาจากนั้นจบด้วยคำว่า R ขึ้นเสมอนะครับแบบนี้นะครับทีนี้มาดูกันครับว่าสีใดนะครับที่เขาลงไปฝากนะครับดำนะครับชมพูแล้วก็ขาวครีมนะครับ อยู่ไหนครับดำอยู่นี่นะครับชมพูอยู่ตรงนี้แล้วก็ขาวครีมนะครับ แบบนี้นะครับตำแหน่งนี้นะครับคือตำแหน่งที่เราจะนำลงไปถอนนะครับเริ่มถอนครับ R ลง F ตามเข็มนาฬิกาจากนั้น R ขึ้น เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าทุกด้านครบเรียบร้อยนะครับสีที่เคยพังอยู่ข้างหน้าเรานะครับก็จะกลับมาสมบูรณ์ในทันทีนะครับเอาละครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับและชื่นชอบในการอธิบายของผมนะครับฝากกด Subscribe นะครับหรือกดติดตาม Channel Namprik Story ไว้ด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อนนะครับสู้ๆนะครับขอให้ทำได้นะครับสวัสดีครับ